เออจ้าบ่เค็มแต่บ่ต้องใส่น้ำปลาจ้า
บ่ต้องมา14 15
<laughs> อีปอบกูจะว่ามึงกินจางอยู่อีห่ามึง
ใส่เกียร์ให้ชา
เออ มึงนี่ได้ผลค่ะ ได้ผลแน่นอนค่ะ ฉันจะไม่ใส่อะไรให้เธอเลย
ได้เอาแซ่บ
เพราะว่าเธอแพ้ยา แพ้ยาไม่ได้กินเค็มไม่ได้อีเนี่ย <laughs> กะว่าอยู่ซั่น กะเพราไก่นะจ๊ะ
ถ้าบ่แซ่บมีโดนนะคะ
โดยตรงนะคะ แล้วแต่ค่ะ
ได้เนาะ
เออ แต่นายตัวอีห่าเนี่ย มันกัดเฮาอย่างเดียวอีห่าเนี่ย อีพี่ปอบเนี่ย
เสียงยาก
เอา
ๆ วันหมดละหมู
เขากับหีเพชรเนาะ
โอ๊ย
หีแขกเพชรเด้อมื้อเนี่ย จ้า เค้กมาเลยจ้า ที่ตำให้มันเค็มๆ อีแพทมื้อเนี่ย
เดี๋ยวกินขนมกินแล้วมัน
บ่ต้องกินล้อมันดอกหญิง อื่นลงท้องอีหลีโลด แซ่บอยู่เหลือแต่บ่แซ่บ
แล้วเสร็จมาแล้วกรุงเทพฯ เลยนะ
เอาไปหยัง ไปอีหยังก่อว่ามันพากันมีความสุขเลยไปเบิ่งอีลิซ่าพุ้นน่ะ เลิศหลาย
บ้านอยู่ไอคอนพุ้นนะ มาอย่างเนาะ
ไปเบิ่งอีลิซ่าพะนะ
กระทืบไล่เจ้าซุมื้อนี่ล่ะ
มาโพดเถะ ไปเบิ่งอีหยังมัน ไปเบิ่งหยังมันอีลิซ่า
นี่ไปอยากไฟไปล้นนี่ซะดอก
เฮ้ย เออ เลิศปะ กูจะไปตอนอีหลอดเก่งคออยู่
นี่เลยจะอยู่กรุงเทพฯ จากบอกไอคอน
หลอด อัน โอ้ย อีแพท เอิ้นซื้อใหม่ดอกอีห่า อันอยู่กรุงเทพฯก็ยังมักชุดมิมอยู่ติจ้า
ฉันมักชุดมิม
น่ารักปะ
แล้วใส่เลยฉันมักหลาย
น่ารักปะ
ชุดต่อชุดแตน
เออ มันน่ารักเนาะ มันเป็น เออ เอาข้าวสุกไปนี่ เอาข้าวอันนี้ได้เลยเนาะ
เอาข้าวสุกนะครับ ข้าว
<laughs> เพราะว่าข้าวอันเอียงก็ จ้าจ้า เดี๋ยวนะคะ ข้าวอันนี้มันเป็นข้าวผัด มันก็สิใส่ได้อยู่น่ะ เป็นไรหรอก
ได้แล้ว เอาหันหน้ามาคนสวย เนี่ย ถ่ายวิดีโอค่ะ
เอาอีหลีบ่สู
ถ่ายวิดีโอ
อีหลีบ่สู โอ้ยตะหลิวไหม ตักบ่ดี กะเพราไก่ เอาแต่งที่เขาซอยใบเบิดเลยติ นี่ใจ จานขาว เอาบังหมาลูกกูเอาบังหมาลูกกู โอ้ยเนาะประเทศไทยเอ้ย กะเพราไก่ไปแล้วนะคะ ต้นไหนกะเพราไก่เนี่ย ต้นนี้กะเพราไก่แล้วก็กะเพราหมูนะคะ เหลือกะเพราหมูนะคะ
ยายแซ่บอยู่ยาย
เอากระแสบแล้วเนาะ
จะตั้งใจเฮ็ดเดียว
<laughs>
ผู้ใดไปขึ้นปูนหากี่คือเจ้า
เอาเลี้ยงไว้เต็มอันนั้นอยู่ เลี้ยงไว้เต็มหลังบ้านอยู่จ้า อันนี้กะเพราหมูนะจ๊ะ อันนี้กะเพราหมูนะจ๊ะต่อไป แม่จันโต๊ะไม้หินอ่อนมีอะไรบ้าง เอาบ้านใส่หัวน้ำมันพี่ปอบเอ้ย
มีตำไทยปูปลาร้าตำแตงไข่ต้ม
ตัวไม้หินอ่อนเตะ ทำเลยทำก๋วยเตี๋ยวทำอะไรเลย มันเข้าไปนอนในห้องคือเก่ากับคายมันบ่เข้าไปเลย มันเลยย่างน้ำขู่น้ำค้นคนละ มันบ่เข้าไปย้อนว่ามีอีหน่อยๆ เท่าจะเบิ่งเขามันสุกไปก่อน ข้าวมะลิอ่ะ โอ้ย นี่แหละตะหลิวมันเนี่ย ที่เก่งซื้อมาให้มันเป็นกระแดง มันมีแข็งๆ มันเป็นกระแดง เผาหมูนะจ้า